แล้วแต่เคสนะคะ ในกรณีที่มีพังผืดกดทับบริเวณข้อมือนานๆเนี่ย เส้นประสาทไปเลี้ยงกล้ามเนื้อตรงนิ้วโป้งไม่ค่อยดี ก็จะเกิดการฝ่อลีบบริเวณนิ้วโป้ง ซึ่งทำหน้าที่ประมาณครึ่งหนึ่งของมือเลยค่ะ ไม่จริงค่ะ การไว้เล็บยาวเนี่ยไม่ได้มีผลต่อเส้นประสาทอะไรใดๆนะคะ แต่ว่าอาจจะทำให้มีอาการเกร็งกล้ามเนื้อในมือได้เวลาที่ใช้งานค่ะ ไม่จริงค่ะ การนวดฝ่ามือเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะช่วยในการคลายกล้ามเนื้อแล้วก็เพิ่มระบบไหลเวียนเลือดในมือได้นะคะ ยกเว้นในกรณีที่บางท่านเนี่ยนวดแรงมากจริงๆจนมีอาการช้ำของตัวกล้ามเนื้อหรือว่าเส้นประสาทเนี่ยอาจจะมีอาการชาตามมาได้ค่ะ